ไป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 กันไหนกันไหน เอาละให้มาจ้องขายแล้วเนอะ แหมช่องพี่นุครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยช่องคนดังเลยเนี่ย
เอาเลยไปเอาเลยได้แล้ว
นี่เนี่ย
ไม่พลาดไปเอามา
โอ้
เอาไปเอามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตกปลาที่จะพาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
พาเยอ ร้องเพลง
วันนี้เรามาได้มาเบ็ดเมืองเนอะแต่ช่วงนี้น้ำแดงอีป้อ
โอ้น้ำแดงนี่เป็นว่าปากโกดนอกเนอะ
วันนี้เรามาอยู่กับตีน้ำแม่
ปิง
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านกับตัวถ้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกับตัวมาให้หายคิดถึงกันแล้วครับนานาครับวันนี้เรามากันแบบหน้าดินและวันนี้ อย่างที่หานไปครับวันนี้ไอ้ไว้มากับน้าจอม
มาแล้วหาหน้าหาตามืนดู
<laughs> ไปกักตัวโควิดมาช่วงเนี้ย โควิดเหรอ
โควิด49 วัน
อ๋อเป็นโควิด49 วันวันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ออกมาหมายตั้งนอกบ้านห้องเพราะว่า
แม่น
อย่างช่วงนี้น้ำบ้านเรามันแห้งแล้วก็เลยเบ็ดเมืองมาได้
มาได้
เดี๋ยวเอาอีกดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าวันนี้เราตกเป็นอย่างนั้น
แม่นไปพอก่อน
แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าใจสูตรอย่างกันพ่องเตรียมมาอย่างมาพ่องแต่อย่างที่หันครับหลังหน้าจอวันนี้ครับดูครับ
เอาโดโอ้
น้ำแดงน้ำนัก
แดงขนาด
ไปแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอย่างห้อง
แม่นไปพอไปและสูตรอาหารที่เราใจวันนี้มาดูกันแถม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 แหลมชว้าว
ไปครับ อันนี้เป็นสูตรของ
AB Fishing
อันนี้ยำแต่เจ้าครับ
ครับผม
แต่จะยำแต่เจ้าอันนี้
อันนี้สูตรของลูกบ่าวอีโป้นะเนี่ยโอ
ไอเอกประดามเฮอ้
แม่นปะโตโตโต
สูตรนี้ใส่อย่างพ่อครับน้าจอมครับหั่นยำแต่เจ้า
<laughs> ขนมปัง
ขนมปังกันอย่างแฮม
ขนมปัง AB แล้วก็แยมโล AB
แล้วก็อย่างแฮม
อะยังอะสูตรเขียวอะ สูตรเขียวมัก AB
แล้วอย่างแฮม
แล้วก็สูตรพิเศษ AB
อย่างแฮม
แล้วก็ไอ้ยังก็ได้ไอ้
เขียวเหือ
เขียว
โปเต้
โปเต้
มาได้จอมเบสเมืองกันไปอย่างเงี้ย
แล้วมันลืมกับ
นะครับวันนี้สูตรหน้าดินเราก็จะนะครับดูจากที่หน้าจอมยำนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าจอมเอาไปใส่น้ำให้หน่อยนะครับเนาะหน้าจอมเนาะ
รู้สึกว่ามันจะเป็นผงลำไป
นะครับ ส่วนตัวของคุณป้อวันนี้เขาเตรียมมาเพราะว่ากอตอกันตาย
คือกันตายอันนี้ของบารมีอุ้ยอูบนั่นแหละหูล่ะ
เพราะว่าอย่าง
บ่ถูกนี่ไงตอรอ
ดิ้นขยุยขยุย
แม่นอันนี้กันตายทุกธรรมชาติแปลว่าที่ไหนไม่ต้องมีตัวนี้โอ้สั้นอะไรอยากกินข้าวกะ
อยากกินปลามันเนี่ย
เดี๋ยวจัดคือวันนี้มีปรากฏแน่นอนเพราะว่าน้ำแดง ไปดูกัน
แล้ววันนี้เราไปดูกันว่าไผ่จะได้ลิงลิง
ไผ่จะได้ลองลอง
ไปลุย
ไป อุ้ย
อยู่ใช่ไหม แหมเสียแม่จับเรือปล่อยมันลง ขี้ตาเล่ ไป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 
มาแล้วโอ้โห
ไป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 ก็เออ
โอ้
โอ้
โอ้โหทำโมอย่างเตอะ มันรูดมากองไงโอ้
หลุดไปเหี่ย
โอ้ อีลำเหลือโอ้ โหโทเบอร์เลยฟ้อนเลยเนี่ย ถ้ามันบักกองแย่แน่ ลูกจะได้แต่เจ้าละ ได้แต่เจ้าแล้วโห
โอ้ กำลังลงแห่ในมาเสี่ยงเป็นเบอร์นะครับไป ฝากนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ตัว
แม่น
เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับ
เอาแห่ไม่
ไปกันไหนกันไหน
เนี่ย
โอ้ แม่เฮ้ย
โอ้ อันนี้เป็นหอมว่าปลาแกดลูกปลาโกด
โอ้แม่แล้วครับ
โอ้ อันนี้ปลาแมนปลาแมนต้องเอาไว้ก่อน
ประมาณสักกระ
บอโถเวลายังยาวก้อยเดียวเขายอมแม่มันมาถูกไปเพ่มันเรียกนี่ประมาณงอไม่ได้เดียว
แม่เอ้ย
อันนี้ลูก
ขอจุ่มน้ำเขามันงามหน่อย เอาปลาแมนหนึ่งตัว ตัวนี้จังมันตัวนี้ก็ถือเป็นปลาอยู่เนาะป้าเนาะ
แม่น ตัวปลาแมนก็เดี๋ยวมีเอากู้มาตัวไพ่ ตัวต้องมีโค้ง
มาหันเฮ้ย
จะมาเอาแล้วเอาไปไก่หน่อยแต่ออกซ้ายแล้วก็มันไหลมาจับนี่
ตะกี้แล้วหันเหรอ ประมาณนี้ก้อนหรือนี่หน่อย
โหตลอดนะแก
ตลอดนั่นไง กินแห้งๆแง่วนั่นแหละ
เอากินแล้วปรากฏง่ายวะ
นึกว่ามีสายแล้ว
นึกว่าแม่เราเหรอนึกว่ามันย้อนแม่นึกว่าแม่เราเหรอ
พอมันลากไว้หาต้นไม้มันสาแน่บอกจะบ่ไหวยิ่ง
เอาเละให้มาจอมไก่แล้วเนอะ ให้มาจอมไก่แล้วเนอะ
โอ้ โอ้ย โอ้นี่อันนี้แหวแหงแล้วไป
เฮ้ย ฮะ
จะปะกูดอ่ะ
เฮ้ยแน่ๆกำลังลงครับ ย่อยเนี่ย
กำลังอู้ว่าประเด็นนี้พร้อมเสมอแล้วเขาหมดแล้ว
ก็ขว้างเต้ากันไรนี่ก็มากินวะ จะกินก็แมงแกงเลยวะ
ใช่ธรรมดาเนอะอันนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย
มงมันเนาะตกมงมันเนาะ
มาหลอกมาหลอน ได้ละ แล้วไปเอาแล้วไปเอาเลย
ฮะ
ไปเอาเลยไปเอาเลยได้แล้ว
มีเนี่ย
ไม่พลาดไปเอามาเอาไปเอามา
โอ้
ไปเอามาใจเหรอ
รูด เนี่ยมันกี่มาเต้เพราะว่า
อ๋อ
มันมาเลมโอ้ปลาดุก
โอ
เมือกติด้เรียบร้อย บัดจ้อย
โอ้ เอ๊ะแจงนี่มันหนวดปลาดุก
โอ้กินดีแล้วเหลือ มันต้องตัวใหญ่แน่ๆนะพ่อ
ประมาณก็ เดี๋ยวเนอะแขนนี่จะ หน่อยไปหน่อยถ้าจะ ที่เปล่าเหมือนกันนะ ที่เต้าตะกี้เนี่ย
มาเอามา เฮ้ยมันอย่างว่าแหมนกันนี่ฮะ หรือว่ามีตัวเลยเหรอ
ไปจ้วงไปจ้วงไป ที่เก่านั่นเนอะ
เนี่ยตัวนี้อ่ะ กันได้ก็แม่น กันได้พอบอกกันนี้ก่อน กันนี้ก่อน สวิง
ผมมีนะ
โอ้สวิงรูด
มีนะ
โอ้สวิงรูดมาใกล้ๆเลย
เพื่อนไหนเพื่อนได้ก่อน
วนเลยวนเลยวนเลย โอ้มันเข้าไปนานไปแล้วมันเข้ามาเคียนเลยเว้ยเคียนเลยเว้ย เรียบร้อยรูดถึงบอกว่าเคียนไปเว้ย
หลุด โอ้ยแล้วนะ
ถึงว่าเคียนไปเว้ยพอสวิงเนี่ย
โอ้เพิ่งก็สวิงเห็นไหมนะ
โอ้ ได้มาเคียนไปเว้ยอีพ่อเคียนแจ้ เฮ้ยรู้สองตัวแล้วเขาบุ้งแน่นะ อีพ่อแล้วบอกว่าเขียนไปเว้ย
ชอบรูดสองตัวพอบุกแน่เนี่ย
แล้วกันไหนเหรอ
กันเนี่ยกันนี่มีอยู่เหรอ
มี
เอ้าแม่ มีอยู่ป่ะ มีกับป่อ มีอาหารอย่างเก่า โอ้นั่นแฮะ ดักเซฟประกำเดียวไปได้โอ้ยป่ออาหารเป็นตัวแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยอีป้อประเดี๋ยวนี้นะมันอย่างไรเนี่ย อีป้อหาแล้วป้อจะ โอ้ก็ซื่อๆแล้วเนาะ จะใครก็ขมิ้นบอลลนตะโกนล่ะโอ้
เอาไหม
เป็นยัง ยาวไกลอยู่ แต่เพียง
ง่อมมาได้สักพักใหญ่ๆครับผมง่อมผมบอกมีคนมาแอวหาเนี่ยวันนี้นะ
โอ้ง่อม
มีคนมาแอวหา
โอ้มาง่อมแล้ว วันนี้เป็นมาแอวหาอีป้อมาง่อมแล้ว
โอ้นี่ช่องดังแล้วนี่
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้
โอ้
ก็ว่าภัยขี่รถจอดบีบแกอะไรปุ่นปิ๊มปิ๊มปิ๊มเกือบจะเอามาหินขว้างแล้วเนอะ ช่องพี่นุครับผม
ครับสวัสดีครับผม
โอ้นี่ช่องคนดังแล้วนี่
ได้ปลากันเมินเลย
จะไปจอมไหนครับวันนี้
วันนี้จะไปจำปากกาเอครับ
กำลังจะไปแล้วครับ
กำลังไปต่อพรบก่อน
อ๋อไปต่อพรบรถก่อน อ่ะโอ้ยพอลูกหลานหน่อยไปจอมแปะก็ขอขึ้นได้แปะตัวมั่งใด
เอาวันนี้ก็ไปจอมเบ็ดจอมแปะก็ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆเนอะ
ตัวมั่งใด
ตัวมักเขาจะเอาใหญ่เกินนี่ป้อก็ไม่ได้นะต้องให้ประมาณมักเอาแล้ว
อ้าวขอบคุณพี่นุครับแม่มาเอวหากัน
ครับผม
มองหายง่อมตอนนี้ปลาก็ อย่างที่หันครับนะน้ำแดงไปได้ ตั้งแต่รู้ตัวอีปอไปดักเซฟ
น้ำขาวเอาก็แตกแล้วนี่กระแซงลงน้ำละ
แตกแปลตัวที่อ่ะ
แตกละ
นะเอาจะพออ่ะมีอยู่อ่ะฟังได้อ่ะลองยกอ่ะ
แง้มกะอย่างแง้มไอโลนี่กะ
ลองพออ่ะ พออ่ะพออ่ะ
อันนี้ก็คือปลามันเนาะ
เฮ้ย
เ
เฮ้ย
ใหญ่เกินแก
ฮ้ยเอ้ยไปไหน
หลุดไปเลย
เป็นปลากระเชิงแมนมาได้ แปลมันมีไปแล้ว
หลุดไปละ
นะ
เฮ้ย อย่าไปดักเซฟหมด จะเล่นโทรศัพท์แล้วเด้อ
จริง
จะเล่นโทรศัพท์แล้วเด้อ
เงียบเหงาเหลือเกินเพลิดเพลินหรือไทย จะเนี่ยจะได้ ป่าสำบอมากิน หลานได้เหตุตวง สามเป็นปลาแกดน้อยเดียว ตึงบ่อแลเหลียว อาศัยกระสังหายไป
ตุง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 
เพลิดเพลินหรือไทยใจตึงบ่ดี
ตุง
ได้ป่าวันนี้มีกะหลูด กะไหล ตัวใดก็ได้
ตุง
ตึงบ่ได้ มา
ตุงตุง
จะโทษป่า เฮาจะโทษตัวเอง ควีดขึ้นมาบ่ใจแรงตัว มันบ่ชัว มีกะหลุดกะหา
กองใส่ผักบุ้งอ่ะตุง
ย กองใส่ผักบุ้ง
แงกแงก
บืดก็กองใส่หญ้า สะตืดขึ้นมา
ตูลีลิน
ขามตายวันค่ำ
ตาเตอตู ตูลีเลเลเล
เพลิดเพลินหรือไทยเฮาใจบ่ดี ได้ป่าวันนี้ ซ้ำได้เป็นปลาแกด
ตุงดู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 
จำเป็นต้องเอา แล้วเฮาสำว่ากลัวแด
ตูลีลง
ด เฮาได้ปลาแกดเอาใส่กระชัง ลอดหายไป
ฝากกันไว้ตัวกันแล้วกันครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าลุดปุ๊ดขำ มีใดที่หมดกับอัลบั้มไอ้หนุ่มหน้าดินผลงานเพลงดีมีคุณภาพ
อีกแล้วครับท่าน จะหาซื้อกันที่ไหนก็ได้นะครับเพราะมีจำหน่ายทั่วไป
ได้ทั้งตัว
ช่วงเลยเก็บกระชังนี่ก่อนก็มันจะเสียไป
หมายวันนี้เก็บของเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ม่วนวันนี้
ม่วนว่ะ
ม่วนกะม่วนด้วยอย่างม่วนมันโฮม
เข้า แม่ละห่มเย็นโอ้อากาศดีเย็นสบาย
ครับผม
เข้าน้ำก็ไหลเลี้ยเลี้ยม่อน
วันนี้ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กับไอวายอีป้อแล้วก็น้าจอมกับตัวนะครับเนาะ
ครับ
ที่อย่างที่บอกครับมันต้องมีได้แปะพ่องมาได้แปะพ่องอย่างว่าเนี่ยมันไม่ได้พีที่ภายนะ
อันนั้นกะ แม่น
มันพีที่ผักบุ้งบอกกันนะ
แม่น <laughs> ขอโทษ
จะขึ้นมาเมื่อไหร่กองผักบุ้งกอง
เขาจะมาโทษคนนั้นตกเบ็ดมาได้นะเขาไปดูอีป้อเก่งขนาดอ๋อแต่เสียแท่งเดียวได้กองหัวบุง
ได้คุยที่กรรมมันอ่ะ
โอ้หลายกำกะ
โอ้
ได้คุยที่กรรม
หลายกำอยู่
โอ้ฮะ อันนี้เอามาโทษมันยังมาได้แต่เลยแต่
มันอาจจะขำด้วยมัน
เชื่อแรกก็เก่งอีป้อไงเก่งแล้วเขาโมแล้ว <laughs> แต่เสียแท่ไปตีผักบุ้งเนาะเป็นยัง
โอ้เสียดายปากโกตัวตะกี้เนาะตัวมึงอีหลานออกกระชังก็ได้อยู่อ่ะ
เอา ฮะ
ตัวมึงอ่ะ
มาจ้อยกันล่ะอีป้อพ่อมันก็ต้องแขนพ่อมันนี่ไม่ได้
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
แจ้งเตือนกันตัวเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพาเย้อ
แม่น
ผมว่าการจอมป่าออกไปทุกครั้งได้ป่าบ่ได้ป่าป่าลุดป่าได้พ่อง
แม่น
ได้ป่าน้อยได้ป่าใหญ่ผมว่ามันน่าจะมีความสุขที่สุดที่เราได้เนี่ยได้ออกมาเนี่ยสิ่งที่เราชอบแล้ววันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกมารุงตุงสี
แม่น และอีพอเกิมกกตึงกกมาลงตรงสว่า
พร้อมกับช่องพาเย้อแล้วก็น้าจอมผู้ได้ควิดเบ็ดเยอะที่สุดวันนี้
ครับผม <laughs>
ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ดีครับบายไปกันเด้อ
บ๊ายบายครับผม